ถ้ามาก่อน 40 เหมือนที่บนไว้คือผมจะแจกพรดวงจันทร์พรุ่งนี้เพิ่มอีก10พรนะ โลที่15ไม่ออกไม่ออกแต่หลุดสกายแต่หลุดสกายเอ้ยอย่างน้อยออกเร็วนะอย่างน้อยออกเร็วนะขอขออะไรก็ได้5 4ดาวมันอะไรก็ได้นี่หว่าลืมขอ4ดาวเยอะขอ4ดาวเยอะ4ดาวเยอะ แป๊บหนึ่งครับกูว่ามันแปลกๆไอ้นี่ใครเนี่ย มาไงนี่ มึงมาไงนี่มาไงครับคนนี้ไปโลที่25ออกเถอะจะไปเผื่อตู้วุ้นหน่อย อ๋อยังไม่มา เฮ้ยม่วงเฮ้ยม่วงโห มาทีละม่วง35 35เฮ้ย ชิบหายแล้วกูจะเสียตังค์ไหมเนี่ยเอามาแต่ที่แน่ๆมาก่อน นี่26 27 28ใหญ่เหลือเกิน29 30 31โอ้ยหรือ32 34โอ้ย แจกพรเพิ่มโอ้ย อยู่ๆก็ได้แจกเพิ่มพรเพิ่มเฉยเอาว่ะตอนนี้สะสม14นะฮะต่อไปกด24โลนะฮะ24มาเถอะ ยังไม่มาอีกอ่ะ34มานะมานะบอกหน่อยได้ไหมว่าทองหรือยัง ยังไม่ทอง ขอได้ไหมโอ้ มา Lithic Blade ก็มามีอีกไหมมีอีกไหมอีกสักชิ้นไหมอีกสักชิ้นไหม ดาบพาโบก็ได้เอามาเอาหมดอะหมดอะ34แล้ว44 44ยังแต้มนายฉันขอนะไม่ได้ห้ามมอง สามก็ นะโม เอ้ย ยังอีก อาวุธ มึงมาเอาหอกแหละมึงมาเอาหอกแหละคิดง่ายๆดีกำลังคิดง่ายๆดูมาไงนายมาไงวะเนี่ยต่อไป54 54โฮมะโฮเท่ากับโฮมาล่างมา54ใช่ไหม54ยังไม่มา อันนี้ตัดสินแล้วถ้า64กด64ไม่ทองคือแจกแต้มเลย ทองไหม ทองไหม ทองไหมทองเถอะทองไหมไม่ทองโอเค ต่อไป74 74 74โอเค นึกว่าไม่มา65ก็ยังดีวะไอ้ต่อไปโลที่1 2มาไหม3 4มาเอาหอกแหละมาเอาหอก5 6 7 8โอ้โห9ไม่มีก็โอ้โหไม่มีว่ะเรื่องหมดลุ้นเลยโอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแจกพร30พรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นรับกันได้นะ ตู้เย่จนกว่าจะได้ถ้าเหลือต่อด้วยตู้อาวุธเลือกโฮมาถ้าทองแรกออกไวกดจนครบ3เบื่อฮนูเย่ออกโอเคครับ ได้ครับเนี่ยฮะ เอา Yelan ก่อนเอา Yelan ให้รอดก่อน ต่อไปโลที่17นะโลที่17ยังไม่ทอง ยังไม่ทองไม่ทองขอสองม่วงขอสองสามม่วงสองสามม่วงได้ไหม คือ ไม่ใช่ม่วงนี้เอาม่วงตัวสิมา27 27ยัง warm อยู่ยัง warm อยู่ warm เครื่องอยู่เปิดโต้37 37ยังไม่ออก37 37 37ฟาโวมาทำไมก่อนมันจะมาหลุดอาวุธอะไรเยอะแยะเนี่ย มาหนึ่งม่วง47 47ออกเถอะออกเถอะมีคนลงเลขหนึ่งไว้ Ningguang อ่ะ Ningguang มาเร็ว Ningguang มาเร็วขอม่วงอีกหนึ่งม่วงได้ไหมอีกสักม่วงหนึ่งขออีกม่วงหนึ่งม่วงหนึ่งให้กันได้ไหม ต่อไปคือ57ใช่ไหมอันนี้คือ57ใช่ไหม57อ๋อ จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอ และขอให้ความ นี้ มีเสื่อมคลายโอ้โหแล้วเข้ากับเพลงนะ เข้ากับเพลงนะถือธนู ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอด ต่อไป67 67มา67เฮ้ยทอง ต่อไป59 60 61 62 63อยากขอให้รักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ยินดีคุณปื้มนะครับที่ได้ Yelan ด้วยนะครับยินดีนะครับผมยินดีครับขอบคุณที่ไว้ใจให้ผมเปิดนะ13โลที่13มาเถอะ3อยาก โอ้ย
5 minutes later.
73 73 73 73ต่อไป64แล้ว64โอ้64โอ้โห64นะครับโอ้ยสองทองไหมดีกว่าจังหวะนี้สองทองเนี่ย1 2 3 4 5 6โอ้7 8 9โอ้โหไม่ออกเลยโอเคก็ต่อไป19นะ19 19อุ้ย อุ้ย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 ไม่ต้องลุ้นแล้ว มา10 11 12อุ้ยอุ้ย โอ้โหเบรกไม่ทันเลยสวัสดีคุณอิงครับสวัสดีครับคุณวังตีมสวัสดีครับสวัสดีครับ จังหวะนี้50โลทองมาแล้ว10โลทองเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ทองไหมทองไหม อะไรทองอะไรดีกว่าทองอะไรดีกว่า ทองอะไรดีกว่าสวัสดีคุณอิงนะครับสวัสดีครับ อะไรดีกว่าอะไรดีกว่าอ้าวคว้า
โลที่10ดูทองความทรงจำที่เธอไป20 20 20เอาเถอะเอาเถอะจะเร็วๆหน่อยใช้ดีได้ดีหน่อย ม่วงสามแล้วโอ้โหคุ้มคุ้มไอ้คุ้มไอ้คุ้ม
5 years later.
6 70 170โอเค ก็ขอบคุณคุณปื้มอีกรอบนะครับที่ไว้ใจให้เปิด Gacha นะครับมาครับแต่ว่าเรามาเอาตรงนี้กัน61 62 63 64โอ้65ว่าแล้ว65จริงด้วย ขอแสดงความยินดีนะฮะก็ขอไปใช้บริการนะครับคุณปื้มแล้วก็ยินดีกับโฮมาแล้วก็ควาแล้วก็ Yelan ด้วยนะครับมาครับมาครับ เอ้ยพี่ขอ10 โลขอ Hutao ซี่หนึ่ง10 โลอะไรก่อนยอกยอกยอก10 โล10 โลว่างๆ10 โลว่างๆขอเลยดีอะมีตัวอะไรยังไม่เต็มวะไหนเยอะอะ โอ้โหแล้วดัก Hutao ใช้ Hutao ใช้ Hutao ใช้ Dragon's Bane ลางมาแล้ว Hutao ใช้ Dragon's Bane 22ยังไม่มา22ยังไม่มานะฮะ Ningguang มั่วมารัวๆมั่วมารัวๆขอม่วงเยอะๆม่วงเยอะๆนะ2แล้ว32 32นะ32อย่าไปไกลได้ไหมสิ้นยานโอ้โห มาไงครับเนี่ยคนละตู้แล้ว ต่อไป42 42 2นะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองจริง ต่อไปให้2เฮ้ยทองเฮ้ยทองทอง ยัง52 52ยังไม่มา62มาเถอะ ก็ตกจะไม่ไป ยังไม่มาอีกผม2แล้ว72ต่อไป72 72 72ยังไม่มาเอาแล้วเอาแล้วโค้งสุดท้าย72ยังไม่มาโค้งสุดท้าย72แล้วมา โลนี้73โลนี้73ไฟมันแดงเข้าไปในตา73 74 75 76โอ้ย77 1 2โอ้ยมีสิทธิ์มาปลอดภัย3 4 5 5นะฮะสะสม5โลเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้36วะ36 37 38อันนี้การันตีนะ39 40 41 42โอเค ต่อไป13 13 13ยังไม่มา13ไม่มานะ13ไม่มา23 3มาเถอะมาเถอะมาเถอะให้มันจบเร็วๆ
A few minutes later.
83 อันนี้74 74นะ74 74 Hutao มายินดีกับพี่ซินที่ได้ Hutao C1ด้วยนะครับถึงแม้จะลึกไปนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวก็ดีกว่าสีทองนะพี่ขอบคุณมากครับใช้บริการครับพี่ซินนะครับมาครับมึนหัว มึนหัว เฮ้ยินดีกับพี่ซินนะครับผมขอบคุณที่ให้เปิด Gacha นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ69 โลจูแสบบอกว่าเปิด Yelan 69 โลไม่ได้พอก่อนถ้าหลุด rate ก็ต่อภายใน69 โลถ้าไม่ได้หยุดก่อนโอเคสะสม3สะสม3มาโอ้ยบอกเงินโลที่20โลที่13โลที่13โลที่13ยังไม่มา4 5 6 7 8 9 10 1ทองเห็นไหมเอ้ยม่วงเห็นไหม2 3 14 4ไหมต่อไป23 73 73โอเค แตก ไปทำบุญไปทำบุญเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สวมแว่นรับแต้มเฮ้จูบอกว่าพอก่อน อ่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับจูจูนะฮะที่ยังไม่ได้ทองฮะแต่ว่าขอบคุณที่มาใช้บริการนะจูจูไว้เจอกันรอบหน้านะ อ่ะโลที่20โลที่10รับซื้อแต้มครับ101,000กิน นี่แต้มอยู่แล้วโลที่20ยังไม่มายังก็มาจากการเมืองใช่เหรอ จะยังไงก็มาแน่หรือเปล่ายังไงก็มาแน่หรือเปล่าโลที่20ขออะไรดีอะขออะไรดีอะโลที่20ยังไม่มา อ่ะสองม่วงก็ยังดีสองม่วงยังดีลงไม่ทัน จัดไปอ่ะโลที่30โลที่30ยังไม่มา ยังไม่มานะฮะยังไม่มาไปหาพี่โกมาก็ให้มัน46โลมีสะสมอีก10มีลงอีก7ไม่รู้ก็ในอีก40ก็จะกลายเป็น70 70
5 minutes later.
ยังแลกโลเพิ่มต่อแลกโลลุงนะครับเผื่อไม่พอยัง71 71อุ้ย72 72โอ้ย73 73โอ้ยตัวละ Xingqiu โอเค มาแลกโลแลกโลมีไหมเนี่ยโอ้โห3โล3โลรัดคิวเพลงรัดคิวเพลงอะไรก่อนโอ้คนเปิด Gacha นี่ก็รัดจังเลยเมื่อกี้13 74 74ยัง75 ถ้าเป็นหมดไปตีบิดด้วยอ่ะตีบิดตีไปแล้วครับตีไปแล้วครับ76 76ยังไม่ โอ้ยโลไม่ออก ก็ขอแสดงความเสียใจคุณอยู่แล้วตรงนี้นะครับทำเต็มที่แล้ว สงสัยดวงคือดวงเคลื่อน <laughs> ของโทนี่บอกว่า Hutao 50 โลใช่ฮูเอ้ยไม่ Hutao โฮมา50 โลผู้ผิด มันต้องมาแล้วเปล่าโทนี่ ต้องมาหรือเปล่า โลที่40โลที่40เอ้ยยัง เลย40ดื่มน้ำ40แล้ว40แล้วอุ้ย ลัดมาเป็นลางเลย50 50 50ออกเถอะไม่ออกด้วยต่อไป60 60เอ้ยโค้งสุดท้ายอีกแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วแคนเดตมาไงก่อนโค้งสุดท้ายแล้วของ5ไม่หลุดครับจาก Discord โดย70เรียบร้อยแต่ยัง อาจจะมาก็ได้อาจจะมาก็ได้61 61โอ้โห ลัดมาแต่ไกลเลย62 63โอ้ย ชี้เป็นชี้ใต้อีกแล้วนะฮะ64โอ้โหแตกโอเคฮะ65โอ้ย โอ้ยโทนี่ถ้านายหลอนวูฟฉันหลอนเอาความมากเลยตอนเนี้ยหนึ่งมีแถมไหมแถมเถอะแถมเถอะ2 3 5 Discord หูฟังไปหมดแล้วนะครับใช่เหรอ Discord หูฟังหมดแล้ว ใครกรี๊ดอ่ะใครกรี๊ดหูฟังอ่ะขอไปใช้บริการโทนี่แต่กูขออภัยด้วยเพื่อนขออภัยด้วยเพื่อน ไม่รู้โทนี่บอกไม่มีรอบหน้าเจอกันนะก็เขาบอกว่าขอ80 โลถ้าได้ฮานูอาควาเดี๋ยวเขาจะมา bid ให้100 bit <laughs> มา โลที่25ทอง ทองทองเลย7เกมเร็วเกมเร็วเอาละ17 18 19โหปะ ต่อครับอย่างเงี้ย2 3 4 5 6 6 6 6นะ6นะ ไปต่อสะสม6โลที่16โลที่16ทองมาเฮ้ยทองเฮ้ยทองยังไม่มา16ยังไม่มา16ยังไม่มาพอ1ยังไม่แจกนี่นะ26 26เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยครับแต่คุณพิมพ์เลข2นะคือเลยนะ ผมได้จากช่องนี้จนเต็ม8 เดือนใช่เต็ม8 เดือนแล้ว <laughs> แจกเยอะเกิน แจกจนทะลุ พอทับช่วยลูกด้วยดูมาทางชีวิตดูมาทางชีวิตเดี๋ยวขอให้ได้นะขอให้ได้โดนฮะ
Over 1 month later.
66มาถือ โอเค57 57แล้ว57แล้ว57แล้ว58โอเค ยินดีด้วยนะครับที่ได้เอาคว้ากับโฮมาฮะ คุณเหมือนคุณได้โฮมาฟรีฮะตอนเนี้ยโอเคยินดีกับคุณด้วยยินดีคุณนายนะครับที่ได้เอาคว้ากับโฮมาไปนะฮะและขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ขอบคุณใช้บริการนะครับแล้วก็ควานะครับดวงดีจัดเฮ้ย2ทองเอ้ย2ทองป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ทองไม่ทองหมดแล้วมาแล้วโอเค ก็ขอบคุณใช้บริการนะครับคุณนายนะครับยินดีกับโฮมาเอาควาด้วยครับนี่ครับ ขอกระเป๋า